เต้นอ่ะเต้นเต้น แซ่บน้องจ๋า ขนมแล้วลูก
Hairy chicken. Why does it have hair on there?
อ่ะ ไม่ได้
You eat the hair.
น้อย take off สวัสดีจ้าสิลูกมาสวัสดีจ้าก่อน
สวัสดีจ้า
สวัสดีจ้าอ่ะขนม สวัสดีจ้า เต้นอ่ะเต้นเต้น Daddy ชื่ออะไร โรเบิร์ต <laughs> มามีชื่ออะไร มามีใจ คนนี้ชื่ออะไรคนเนี้ย
Jamie.
คิมมี่ แล้วคนนั้นชื่ออะไร โซอี้ <laughs> เราไทยคุณรู้เรื่องอยู่ได้เดี๋ยวนี้คิมมี่ ทางคนบอกไทยเราแต่ภาษาอังกฤษ ขอบคุณค่ะยัง ขอบคุณค่ะ หอมแก้มด้วย หอมแก้มมามีก่อนแก้มไม่ใช่หอมแก้มมามีก่อน จุ๊บก่อน น่ารักจังเลย ลูกใครวะเนี่ย <laughs> สวัสดีพี่น้องปองปายบ้านเฮาสู้ขู่สู้คนมาพ้อกับสาวต่ายคือเก่าพี่น้องจ๋า อันให้ส้มความน่าฮักของเด็กน้อยพี่น้อง FC เพิ่นบางคนเพิ่นก็ถามหาเนาะ สาวต่ายพามากินหมูกรอบพี่น้อง ขาหมู ขนมจีนก็ลวกใหม่ๆพี่น้อง เอามาไว้แก้เผ็ด ส้มตำปูปลาร้า ปูปลาแดก ใส่กระปูพร้อม ผักพี่น้อง อันฟ้าๆต้นหอม มันก็เปาะ กรอบครับ บักหุ่งให้ตอนหน่อยๆซะละ แซ่บน้องจ๋า พามากินข้าวสดตอนบ่าย 2 โมง เกือบบ่าย 3 พี่น้อง รอยดำอยู่แก้ม เริ่มจางแล้วจักหน่อยหนึ่ง แต่งหน้าเขามันก็เลยบ่ค่อยเห็น มันถืกอันนั้นแหมพี่น้อง น้ำยาลอกหน้าแหม กับน้ำยาโกนขนผสมกัน ตอนแรกลอกหน้าก่อนพี่น้อง ลอกหน้าแล้วเราก็มาโกนขนนำมัน เห็นไหม แว็กขน บ่แม่นโกนขน มาแว็กขนนำมัน หนวดนำหน้า ตรงนี้ผัดบ่เป็นบ่ดำเด้ ตรงนี้มันผัดแพ้ สงสัยมันบาง อยากงามนำเขาก็บ่งามดอกพี่น้องเอ้ย สมแต่กับผู้ฮ้ายๆ ล่ะ ผู้ฮ้ายก็ซ่างเถาะ มีผัวแล้วเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> ลูกสอง ไม่ขน บ่ได้โกนเนาะ หนังหมูแบบละลายในปาก ไงพ่อ กินบักถั่ว 1,000 หน่วยไปเลย 1,000 เม็ด <laughs> อัลฟาฟา ประโยชน์หลาย กินเนื้อมันก่อน มันแข็ง มันรสฮ้อนไหมพี่น้อง มันกระดูกมัน เลาะออกง่ายๆเลยอะ แซ่บคักพี่น้องจ๋า บ่ได้เฮ็ดยากพี่น้อง อบในเตาอบ 1 ชั่วโมง 45 นาที หมักเกลือ น้ำมัน หมักเกลือหมักน้ำมันแล้วก็เหล้าจีน เหล้าจีนบ่แม่นที่เอาใส่กินเด้พี่น้องใส่อาหารเหล้าจีนที่เพิ่นใส่อาหารกิน เป็นโบกเป็นโบกบ่ได้เด้ นั่นแหละเหล้าจีนฟ้าแดง อบ 170 องศา1 ชั่วโมง 45 นาที พอ สุกแล้วก็มาอบหม้อทอดไร้น้ำมัน หม้อทอดไร้น้ำมัน200 องศา 10 นาทีพี่น้อง ก็สิออกมาแบบนี้เลย กรอบนอกนุ่มใน มันมันกรอบ เสื้อข้าวปุ้นใส่แล้วพี่น้อง มันแก้เผ็ดได้เลย เนื้อมันมัน มันคักมันแน่มันพี่น้อง ดึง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 อยู่ เนื้อมันห่อย สไตล์ผ้าเด็กน้อยเป็นย่างหรือกันน่าน่ะ กินแล้วเหรอ แดดกำลังออก มันแบบครึมเบิดมือนะ มันก็แดดออก ไปย่างเลยสวนสาธารณะ So you want to come walk? You want to go to walk?
Yeah.
<laughs> เดี๋ยว Wait till mommy finish this one ก่อน โอเค Finish eating ไป นี่แข็งๆ เนื้อข้างล่างมันน่ะ ไปทอดอีก ตัวนี้นุ่มไหม หอม บ่ได้กินเบิดดอกพี่น้องจ๋า หมูอะ ตำบักหุ่งปูปลาร้าก็หลาย น้ำหนักขึ้นแฮงคักพี่น้อง น้ำหนัก 60 แหมพี่น้องจ๋า เค็ม เดี๋ยวสิ คลิปใดจักหน่อย มื้อใดสิพาพี่น้องไปหาปู ปูหิน มาดองเอาเอง ค่อยบ่เค็ม เค็มโพดเว้ย มันกินบ่แซ่บแหมพี่น้อง อยากกินมัน เค็มโพด เบิดแล้วบัดนี้ สิลาพี่ลาน้องไปแล้วจ้ะ พาเด็กน้อยไปย่างเล่นอยู่สวนสาธารณะ โคกเด็กน้อย ไปแล้วพี่น้องจ้า ขอบคุณขอบคุณพี่น้องสู่ผู้สู่คนที่ติดตามรับชมสาวต่าย ขอให้มีความสุขหลายๆ สุขภาพแข็งแรง หวังสิ่งใดก็ขอให้สมปรารถนาสู่สิ่งสู่อย่าง ถืกลอตเตอรี่รางวัลที่ 1 เด้อพี่น้องจ้า ถ้าพ้อกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายจ้า